เดี๋ยว
คุณมีอะไรหรือเปล่า
แล้วคุณล่ะ อยากจะบอกอะไรกับผมไหม
แล้วคุณอยากฟังเรื่องอะไรอ่ะ
เมื่อคืนที่ผมไปส่งคุณ ผมเห็น ของคุณใกล้จะหมดอ่ะ แล้ววันนี้ผมจะไปตลาดพอดี ไปด้วยกันไหม
ไปดิ อยากไปซื้อของพอดีอ่ะ นำไปดิ
นั่งได้ไหม
ดูถูกกันเกินไปแล้วหัวหน้า
ขึ้นดิ เกาะ เกาะ ไม่ใช่ตรงนี้ พ่อผมสั่งก็หาผมดุ เกาะแน่นๆ นั่นนี่ แน่นไปละ
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่ และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อใกล้เธอ เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียง เท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคืออะไร ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ
ไอ้ภู นัดพี่หมอน้ำไปแล้วอ่ะ คุณจะชวนผมมาด้วยทำไมอ่ะ
เปล่า มันขอตามเองอ่ะผมไม่ได้ชวน ผมตั้งใจพาคุณมาอยู่แล้ว
สวัสดีครับพี่
นะครับ เออน้องเทียน
หืม
ไอ้ภูมิบอกพี่ว่าเย็นเนี้ยน้องเทียนทำกับข้าวให้พี่กินเหรอ
ฮะ